อย่ายิงผมนะอย่ายิงผมนะ
สันเขื่อนตาย ตายวันแท็บ มวยตายอีกหนึ่ง วันแท็บตาย
แม็ก
C4 C4 เปิดประตู
ปิดพี่ปิดปิด
ปิดด้วย เก็บได้ไหม ซ่อมธงนะเป็นซ่อมธง
บล็อกไว้บล็อก
ไอ้ผมมีวิธีดันต้องดันครับต้องดันออกมาต้องดันออกมาล็อกประตูนอก ต้องดันต้องดันต้องดันเออไปล็อกประตูนอก เตรียมปืนเอาปืนแดงแข็งมาใช้ก่อน ดันครับดันดันดัน
ไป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 
ตาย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 
ไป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 